ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานและการบริหารจัดการสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนไหล่หินราษฎร์บำรุง โดยนางสาวทัศนาวรรณ ชนพล ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนไหล่หินราษฎร์บำรุง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยคณะกรรมการอำเภอ เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนประชาบาล ตั้งอยู่ที่ ตำบลไหล่หิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ ข้าราชการครู สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน โดยมีนางสาวทัศนาวรรณ ชนพล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวทัศนาวรรณ ชนพล ได้บริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่ง โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม หลักสูตรมีความสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องต่อความต้องการและความสนใจของผู้เรียน สอง ครูมีการวางแผนและนำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่ออุปกรณ์ แหล่งเรียนรู้ ในการสนับสนุนการเรียนการสอน สาม มีการตรวจสอบและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน อย่างเป็นระบบ และมีการนำผลการประเมินมาพัฒนา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี และให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน สี่ จัดนิเทศและประเมินผลการสอนในรูปแบบต่างๆ เช่น การนิเทศการสอน เป็นต้น ห้า สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งสถานที่ บุคลากร สื่อการสอน และบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ หก จัดระบบการประกันคุณภาพ แต่งตั้งคณะกรรมการประกันคุณภาพภายใน มีการจัดประชุมคณะกรรมการ เพื่อจัดทำรายงานการประเมินตนเอง และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาได้ครบถ้วนตามมาตรฐานของการประกันคุณภาพ เจ็ด มีการสำรวจสภาพความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อเป็นข้อมูลในการกำหนดวิสัยทัศน์ ดังนี้ ปฏิรูปการเรียนรู้ เข้าสู่มาตรฐาน ประสานชุมชน สืบค้นจากสื่อเทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการอ่าน ดนตรีกีฬา และประชาธิปไตย ห่างไกลยาเสพติด ดำเนินชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แปด สนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานมหกรรมความสามารถ ทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาเกาะคา โดยส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการ และได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จำนวน เจ็ด รายการ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของโรงเรียน มีการแบ่งการบริหารจัดการออกเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมดูแล กำกับและตรวจสอบให้ถูกต้องตามกฎระเบียบ มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน มีการรายงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี ผ่านระบบบัญชีการศึกษา อี-Bucket และมีการใช้เทคโนโลยีมาบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสม สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของโรงเรียน จัดทำคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครู และลูกจ้างปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบ มอบหมายงานแก่บุคลากร ตามความรู้ความสามารถ และระบุบทบาทหน้าที่ บุคลากรแต่ละคนอย่างชัดเจน ส สาม ฝ่ายอาคารสถานที่ มีการบริหารจัดการสถานที่ให้ใช้ประโยชน์สูงสุด ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการประชุมจากหน่วยงานภายนอก ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย มีห้องปฏิบัติการต่างๆ เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และมีการจัดคำสั่งเวรรักษาการความปลอดภัยประจำทุกเดือน สี่ ฝ่ายกิจการนักเรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างทั่วถึง และมีระบบสภานักเรียนที่มาจากการเลือกตั้ง เพื่อปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตยให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปีที่ชัดเจน สามารถนำสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนได้เหมาะสมและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคพลเมืองไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สอง ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมพัฒนา ศึกษาดูงาน หรือศึกษาค้นคว้า การพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่ง จัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอย่างเพียงพอ ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ ในฐานะผู้บริหารโรงเรียน ได้เล็งเห็นถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกับคณะครูและนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ทำให้แหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนดีขึ้น มีคุณภาพ มีความสวยงาม มีความทันสมัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนของนักเรียน สอง ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง ได้แก่ เดี่ยวระนาดเอก เดี่ยวฆ้องวงเล็ก และการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์เรียนรวม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ซึ่งได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือจังหวัดตากต่อไป